ตกดึกแบบนี้ มันก็มืดเหมือนทุกวัน แต่ความมืดวันนี้ มันไม่เหมือนกับทุกๆคืน วันนี้มัน มืดผิดปกติ เพราะว่าความมืดมันไม่ใช่เพียงแค่ สิ่งที่มองเห็น ด้วยตา แต่ความมืดนั่นน่ะ มันก็มืดลงไปข้างในจิตใจ มันมืดมนไปหมด มันไม่มีทางออก มันไม่รู้จะทำยังไง มันมืดไปหมด ถึงแม้ตาจะมองเห็น แต่มันเหมือนว่าใจมันมองไม่เห็น มันมืดแปดด้าน มันจะทำอะไรยังไงก็ไม่รู้ บางครั้ง เราก็ ทำดีที่สุดแล้ว ในความคิดของเราณวันนี้ แต่ว่า จริงๆแล้วมันยังไม่ดีที่สุด มันต้องมีวิธีสินะ สิ่งที่เราอยากให้มันเกิดขึ้นแต่มันไม่เกิด มันต้องมีวิธีสิ เพียงแต่ว่าณวันนี้เนี่ย มันอาจจะ ยังไม่ถึงเวลาก็ได้ สิ่งที่เราทำไป มันอาจจะยังไม่ส่งผลกระทบขึ้นมาก็ได้ มันอาจจะต้องรอเวลาที่เหมาะสม ความมืดมนในจิตใจในวันนี้ มันอาจจะ กลายไปเป็นแสงสว่าง ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าก็ได้ หรืออาจจะเป็นอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า หรืออีกไม่กี่ปีข้างหน้า ถ้าชีวิตมันยังไม่หาไม่ ก็คงต้องสู้ต่อไป ก็คงต้องเป็นอย่างนั้น มันก็ยังต้องสู้ต่อไป มันก็ยังต้องทำต่อไป หากเราเชื่อมั่นว่ามันคือสิ่งที่ดี ก็ต้องทำ มันก็ต้องทำ มันก็ต้องทำ